สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่โครงการปริญญ์สาทรราชพฤกษ์นะคะสำหรับโครงการนี้นะคะ ก็บ้านหลังตัวอย่างที่โมทำผ้าม่านหลังนี้นะคะ มีมูลค่าถึง สามสิบห้า ล้านบาทนะคะ เป็นหนึ่งในห้าหลังของโครงการนี้เท่านั้นเลยนะคะ รูปแบบที่ใช้ในการทำผ้าม่านทั้งหลังเลยนะคะ จะออกไปในโทนสีเทาอ่อนทั้งหลังเลย ส่วนรูปแบบก็จะใช้เป็นม่านลอนรางเทปเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มากันในจุดของห้องนี้นะคะ ห้องนี้รู้สึกว่าจะเป็นโซนห้องรับแขกเนาะ จุดห้องรับแขกเนี่ยค่ะ ตรงโถงค่อนข้างที่จะสูงมากเลย ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกใช้ได้ทั้งระบบเชือกแล้วก็ระบบของมอเตอร์นะคะ แต่อย่างวันนี้เราก็มีระบบมอเตอร์เข้ามาเสริมด้วย ถามว่าดีตรงไหนก็คือเหมาะสำหรับการเปิดปิดบ่อยๆเนี่ยโมจะแนะนำลูกค้าเลยว่าให้ใช้เป็นระบบของมอเตอร์จะดีกว่า แต่ว่าทางร้านเราก็มีให้เลือกหลายแบบหลายรุ่นนะคะ แล้วก็หลายแบรนด์ด้วย ส่วนรูปแบบนะคะจะเป็นยังไงใช้อะไรแบบไหนบ้าง เดี๋ยวโมจะพาไปดูตั้งแต่ชั้นล่าง แล้วก็เดินขึ้นไปชั้นบนกันเลยนะคะ ค่ะวันนี้หลังนี้โมทำไปนะคะ ก็จะเป็นผ้าม่าน dim out แล้วก็ผ้าม่าน blackout นะคะ ในส่วนของผ้าม่าน dim out นะคะ จะกันแสงกัน ยู วี ได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ส่วนผ้า blackout เนี่ยจะกันแสงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ข้อเสียของผ้า blackout เนี่ยก็จะมีนะคะ อยู่ตรงที่ว่าค่อนข้างที่จะแข็งกว่าชนิดของผ้า dim out มากๆเลย แล้วก็บางตัวก็ไม่สามารถที่จะซักได้ แต่เราก็จะมีจำหน่ายตัวที่สามารถซักได้ด้วยเช่นกันค่ะมาค่ะ เดี๋ยวโมจะพามาดูนะคะว่าผ้าอย่างผ้าตัวอย่างด้านหลังของโมนะคะ จะเรียกว่าผ้า dim out เดี๋ยวจะพามาดูว่ากันแสงได้ขนาดไหน ตัวนี้เป็นแฟลชของมือถือ มาเลย อ่า นี่นะคะ texture ของรายละเอียดเนื้อผ้าตัวนี้ค่อนข้างหนามากเลย มาค่ะ ถ้าสมมติโดนแสงหรือว่าโดนอะไรเข้ามาก็จะได้ประมาณนี้แค่นี้นะคะ ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูผ้า blackout กันว่ากันแสงกัน ยู วี ได้ระดับไหน ไปเลย สำหรับห้องนี้นะคะที่โมใช้เป็นผ้า blackout นะคะ เพราะว่าเป็นในส่วนของห้องนอนนะคะ ลูกค้าต้องการแบบมืดสนิทมาก เราก็จำเป็นต้องใช้ผ้า blackout นะคะ แต่ถ้าอยากรู้ว่าปิดแล้วมืดสนิทขนาดไหน ตามมาดูค่ะ เดี๋ยวโมปิดม่านให้ดู ปิดไฟก่อน ปึ๊บ ไปค่ะ แบบนี้เลย เห็นไหม มองไม่เห็นเลยอะ ค่ะ ส่วนข้างหลังโมนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านที่มีห้องน้ำใหญ่ในตัวเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังของโมนะคะ จะเป็นมูลี่ไม้ค่ะ มูลี่ไม้ตัวนี้นะคะ เราใช้เป็นโฟมบูดนะ สามารถกันน้ำกันเชื้อราได้ด้วย เวลาการใช้งานเราก็สามารถเปิดและก็ปิดด้วยการใช้เชือกเพียงเส้นเดียวนะคะ สำหรับห้องน้ำนะคะ จะเหมาะมากๆเลยกับมูลี่ไม้ เพราะว่าเขาจะช่วยเห็นไหมคะ ทิวทัศน์เราก็ยังมองเห็นอยู่เหมือนเดิม แล้วหลักๆนะคะ ที่เราเลือกติดมูลี่นะคะ เพื่อที่จะบดบังสายตาภายนอก ไม่ให้มองเห็นเข้ามาด้านในนั่นเองค่ะ สำหรับใครนะคะที่ไม่ชอบใช้ผ้าม่านนะคะ เราก็จะมีเป็นม่านม้วนนะคะ แนะนำให้ตัวนี้นะคะ ไม่อมฝุ่นด้วย เวลาการทำความสะอาดก็ง่ายนะคะ เพียงแค่ใช้ผ้าเช็ดน้ำแล้วก็เช็ดเช็ดเช็ดนะคะวันแล้วก็จะเหมาะมากสำหรับช่องหน้าต่างหรือว่าบานหน้าต่างที่ไม่ใหญ่มากเกินไป ก็จะสามารถใช้กับม่านม้วนได้อย่างวันนี้นะคะ เราก็จะใช้เป็นทั้งทึบแล้วก็แบบโปร่งอย่างแบบนี้นะคะ เรียกว่าซันสกรีนนะคะ ก็จะมองเห็นทิวทัศน์ภายนอก แต่ว่าข้างนอกเนี่ยจะมองไม่ค่อยมองเห็นมองเห็นเราอะน้อยมาก ส่วนด้านนี้นะคะ ชั้นชั้นที่สองนะคะ ก็จะเป็น black out ค่ะ ในเวลากลางคืนที่ต้องการปิดมืดสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็จะรูด ชั้นที่สองลงมานะคะ เพื่อที่จะให้ความมืดปิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วนการใช้งานไม่ยากนะคะ การใช้งานก็แค่ดึงขึ้นแล้วก็ดึงลงค่ะ ไป แบบนี้ แล้ววันนี้นะคะเราก็มารีวิวนะคะผ้าม่านแบบเรียวๆกับเฌอ decorate กันนะคะ ทั้งหลังนี้นะคะ มูลค่าที่ใช้ในการใช้จ่ายผ้าม่านนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนนิดๆค่ะ แล้วถ้าใครนะคะสนใจนะคะที่จะให้เราช่วยออกแบบนะคะ รูปแบบการใช้งานชนิดต่างๆนะคะ ก็สามารถสอบถามเราผ่าน inbox หรือว่า add ไลน์ได้เลยนะคะ เรายินดีให้คำแนะนำกับลูกค้าทุกท่านเลย และที่สำคัญนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ น่ารักมาก ขนาดถ่ายทำอยู่นะคะ ยังฉีดน้ำหอมให้โมเลยอะ่ะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้เราเข้ามารีวิวกันแบบ real ๆแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะไปโครงการไหนตามไปดูได้เลยค่ะ